เปิดข้อความแม่เวียร์ ศุกลวัฒน์คอมเมนต์อบอุ่น ภาพลูกชายสวมแหวนมั่นวิกกี้ ก่อนที่จะมีงานแต่งงานขึ้นในวันที่ 17 กรกฎาคมนี้สำหรับคู่ของพระเอกหนุ่มเวียร์ ศุกลวัฒน์กับว่าที่เจ้าสาวคนสวยวิกกี้สาวนอกวงการ ล่าสุดก็เป็นครั้งแรกที่เวียร์ได้ออกมาเผยภาพโมเมนต์สุดหวาน ลงในอินสตาแกรมกับภาพที่เวียร์กำลังสวมแหวนเพชรนิ้วนางข้างซ้ายให้กับสาววิกกี้ โดยถือว่าเป็นการมั่นหมายกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว พร้อมกับข้อความสุดโรแมนติกว่าได้สวมแหวนจริงๆแล้ว หลังจากสวมแต่ในละครซึ่งใต้โพสต์ก็ได้มีดาราในวงการบันเทิงเข้ามาคอมเมนต์แสดงความยินดีกับหนุ่มเวียร์กันอย่างมากมายเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นบอยปกรณ์ เกตวรินทร์ กันกันตถาวร และหนึ่งในนั้นก็มีคุณแม่พลอยไพลิน คุณแม่คนสวยของหนุ่มเวียร์ที่เข้ามาคอมเมนต์ถึงลูกชายเป็นภาษาอังกฤษ ซึ่งแปลเป็นไทยได้ว่า นับว่าเป็นวันดีๆอีกหนึ่งวันในชีวิตของฉันและครอบครัว ขอแสดงความยินดีกับทั้งคู่ด้วย รักนะ ซึ่งก่อนหน้านี้คุณแม่ก็เป็นคนที่เปิดเผยภาพว่าที่ลูกสะใภ้ให้กับทุกคนได้เห็นลงในอินสตาแกรมของคุณแม่เองเป็นคนแรกอีกด้วย อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะคะ บ๊ายบาย